สวัสดีเพื่อนๆทุกคนด้วยนะครับ อยู่กับ Nuetae Channel ในเกม SD Gundam Eternal ในคลิปนี้นะครับ เราจะมาอัปเดตอีเวนต์ใหม่ที่กำลังจะเข้ามานะ ก็ได้มีประกาศจากทางเกมมาแล้วนะครับ Story Event Mobile Suit Gundam 0083 Stardust Memory Part ที่ 2 นะ ก็จะมาในวันที่ 10 เดือน 10 เลยนะครับ อาทิตย์หน้าแล้วอีก 7 วันเท่านั้นนะครับ ก็จะมาแล้วนะครับสำหรับตัว Story Event นี้นะ ก็ ก่อนหน้านี้เราได้เล่นใน part ที่ 1 ไปแล้วนะครับ แล้วก็มีตัวกาชา limited ด้วยนะครับสำหรับ GP02 Anavel Gato นะ รอบนี้เป็น part ที่ 2 นะครับ ต้องมาลุ้นกันว่าตู้กาชาสำหรับตัวอีเวนต์นี้นะครับ จะเป็นใคร ผมมาเดาๆว่าน่าจะเป็น GP03 แต่จะเป็นร่างดอนโดเบียม หรือว่าจะเป็นร่างไหนนะครับ ต้องดูอีกทีนิดนึงแต่ก่อนหน้านั้นครับ มาดูกันนิดนึงครับว่า Story Event นี้นะครับ จะสามารถพัฒนาหุ่นอะไรได้บ้างนะครับ ก็จะมี GP03 แล้วก็ GP04 แล้วก็ Noise Seal นะครับ ที่กาโต้ขับมานะ ก็สามารถพัฒนาได้เลยนะครับ โดยกันดั้ม GP03 ดอนโดเบียมนะครับ ก็จะเป็นตัวที่ใช้ได้ในอวกาศเท่านั้นนะ แล้วก็จะมีท่า MAP นะครับ อันทรงพลังนะ ใน G Generation ภาคก่อนๆเนี่ยท่า MAP แรงมากๆเลยนะครับ แล้วก็จะมีท่า Beam Saber นะครับ ที่รุนแรงมากๆด้วยนะครับ ในตัว Develop ที่เป็น SR ตรงนี้นะครับ ก็มีเหมือนกันนะครับ เป็นท่า MAP Detonation Cord นะครับ แล้วก็ Large Beam Saber นะครับ มีมาด้วย แล้วก็ยังรวมถึง Mega Beam Cannon นะ ก็น่าจะระยะใช้ได้แหละ ต้องมี 5 ช่องแน่ๆนะครับ ดูทรงแล้ว ส่วน Large Beam Saber อันนี้ต้องดูอีกทีครับว่าระยะจะกี่ช่องนะครับ แล้วก็ถัดไปจะเป็น Gundam GP04 ตัวนี้ก็เท่มากเลยนะครับ มีท่า Long Beam Rifle ด้วย อาจจะยิงได้ถึง 5 ช่องเลยทีเดียวสำหรับท่านี้นะครับ ก็ต้องลองดู แล้วก็ตัวที่สามารถพัฒนาได้ในอีเวนต์นี้นะครับ ตัวสุดท้ายครับเป็น Noise Seal นะครับ Noise Seal ในภาค G Generation ก็เก่งมากๆเลยนะ แต่ว่าในอีเวนต์นี้นะครับ ดันเป็นสายป้องกันซะอย่างนั้นนะครับ ก็มีท่า MAP ด้วยนะครับ Mega Cannon แล้วก็มีท่า Large Beam Saber จริงๆ ท่ามันจะคล้ายๆกับ GP03 Dondobium เลยนะครับ ก็ต้องดูอีกทีหนึ่งว่าตัวเนี้ยมันทำเป็นสาย defense แล้วมันจะเป็นยังไงนะครับ ก็แหมแปลกตามากเลยนะครับ แล้วก็นักบินนะครับอานาเวลกาโต้ครับ นี่มี Support Defense Level 3 แล้วก็เพิ่ม Defense Level 3 ด้วยนะครับ ก็อาจจะเป็นตัว SSR ที่เป็นสายป้องกันที่ใช้งานได้ในระดับหนึ่งเลยทีเดียว ต้องมาดูอีกทีหนึ่งนะครับ คลิปนี้สนับสนุนโดย Yada Game Center ร้านเติมเกมราคาน่ารัก บริการรวดเร็ว ปลอดภัย 100% ทีนี้พอมาดูพวกหุ่นที่สามารถพัฒนาในอีเวนต์นี้ได้แล้วนะครับ ผมมาเดาๆว่าตู้ที่จะมานะครับที่เป็นตัว UR เนี่ย อาจจะไม่ใช่ Limited เพราะว่าตัว ตู้ครึ่งปีมันเพิ่งผ่านไปนะครับ ถ้าเป็น limited อีกก็จะโหดร้ายกับผู้เล่นเกินไปนิดนึง แต่ก็คาดเดาไม่ได้นะครับ ทางบันไดอาจจะใส่ limited มา อาจจะเป็น GP03 หรือจะเป็น Noise Seal อันนี้ต้องดูอีกทีหนึ่งนะครับ ถ้าเป็นดอนโดเบียมกับ Noise Seal เนี่ย มันจะใช้งานได้ในอวกาศอย่างเดียว ความสามารถมันอาจจะต้องเก่งนิดนึงนะ ไม่งั้นมันคนก็จะไม่ค่อยเปิดกันนะครับ เพราะว่ามันใช้งานได้จำกัดมากๆนะ ก็ต้องมาดูกันนะครับว่า ทางบันไดจะเอาตัวไหนเข้า แต่ผมเดาๆว่า น่าจะเป็น GP03 ดอนโดเบียมนี่แหละ นะไม่น่าที่จะหลุดจากนี้ไป เพราะว่าถ้าเกิดจะเป็น GP03 ร่างธรรมดามันก็ถ้ามันจะ basic เกินไปนะครับ ไม่ค่อยเย้ายวนในการเปิดหาสักเท่าไหร่ นะ เพราะว่าจริงๆจุดขายของ Stardust Memory มันก็อยู่ที่ GP03 ดอนโดเบียมกับ Noise Seal นี่แหละ แล้วก็ GP02 ที่มีมาแล้ว นะครับ ตัวอื่นก็ไม่ค่อยที่จะ น่าสนใจแล้วนะ ฉะนั้นก็เดี๋ยวรอดูครับ แต่ ในมุมมองของผมเนี่ย ตู้นี้มา ไม่ว่าจะเป็นตัวไหนนะครับ ผมน่าจะข้าม เพราะว่า ตัว UC เนี่ย ตัวเก่งๆอ่ะมันก็มีมาก่อนหน้านี้พอสมควรแล้ว และถ้าเป็น GP03 ดอนโดเบียมกับ Noise Seal ที่ได้แต่อวกาศอย่างเดียวเนี่ย มันก็ไม่คุ้มกับการทุ่มเพชรสักเท่าไหร่นะครับ อย่าลืมว่าเดี๋ยวตู้ถัดๆไปนะครับ มี ตัวอื่นรออยู่เยอะเลยนะครับ กันดั้ม Blood of Plane อย่างเงี้ยเป็นต้นฮัตเวย์อย่างเงี้ยนะ ก็ดูน่าสนใจกว่าในมุมมองของผมนะครับ ตรงนี้ก็คิดเห็นกันอย่างไรก็ คอมเมนต์กันใต้คลิปหน่อยแล้วกันนะสำหรับอีเวนท์ที่กำลังจะมานะครับ 0083 Stardust Memory Part ที่ 2 ฝากกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทางช่องด้วยแล้วกันนะครับ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าจ้า วันนี้ไปก่อนแล้วครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย